มาเมีย พวกต่อแถวแล้ว ต่อเลย
ครูผมไม่ได้กดไทย ครูผมไม่ได้กดไทย
ไอ้แก้วของกูอ่ะ
นะครับไม่กล้ามันคุยยืดกันนะ ทำนี้
กลางไปกลางไปกลาง
มือซ้ายข้างหัว ลองก่อน
ครูแชมป์เปิดเลย
เล่นตัวครับ ขอเข้าตัวครับ
สุดรอเสื้อม่วง
แขนเข้าซ้ำมั้ง นี่เอาชนะคุณเมียนได้เลย
เอออึ๊บ
นี่คุณเมียนจะลง แม่ว่ากันเลยครู กันเลยครู
สี่คนช่วยง้างออกไปเร็วสี่คนลูกช่วยง้างเร็ว
พี่ก้าวไปนะเรียบร้อย
เย็บ
นี่
ครูแม่สู้ๆเด้อ สู้แล้วอยู่สู้แล้วอยู่ครับไม่มีใครยอมใคร
อืม
ครูแม่
ลงโก้
แม่สู้เฮ้ยไปดูกัน เป้ เป้สู้ไหวเด้อ
เออ เอาเข้ามา โอเค พร้อม ไปนี่
สองมือสามมือใส่ไปเลยเอาเออ
แข่งโจ๊กเลย
หมดยังเลยหมดยัง
เอา ล้ม
คุณจะดันให้คนเดียวก็ไม่ได้
ยอดยอด นี่ก็เป็นการงัดข้อ การว่างๆของเด็กนักเรียนนะครับ ก็เล่นสนุกสนานกันไประหว่างพักเที่ยงครับ อาจจะเป็นกีฬาที่ผลักดันให้นักเรียนไปสู่ทีมชาติได้นะครับ เพราะว่าเป็นความชอบของเด็กลูกของลูกผู้ชายนะครับ ว่าเขาจะชอบกันนะครับ ก็ผมก็อยากจะผลักดันกีฬางัดข้อให้กับนักเรียนด้วยครับ เพราะว่า ได้แรงบันดาลใจมาจากโค้ชลินน้องกายนะครับโค้ชลินเป็นคนเริ่มต้นนะครับเนาะ ก็ได้พวกพี่เขามาช่วยอะไรพวกนี้ก็ ส่งเสริมให้พะเยาเรามีกีฬางัดข้อขึ้นนะครับ ก็สนุกสนานในโรงเรียนด้วยนะครับ รู้สึกภูมิใจครับครั้งแรกในชีวิตที่ลงคลิป TikTok แล้วก็ยอดทะลุ1 ล้านวิวก็ตอนนี้เป้าก็จะขึ้นไปเรื่อยๆครับ ไม่มีท่าที่จะเป้านิ่งครับยอดวิวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ ก็ต่างชาติก็ให้ความสนใจด้วยครับ ก็อยากให้กีฬา ในประเทศไทยหรือพะเยาเราก็เกิดกีฬางัดข้อขึ้นมาครับ
และในอนาคตต่อไปนี้จะมีจัดทำอุปกรณ์นั้นให้กับนักเรียนในที่นี้บ้างไหม
ครับผมก็จะ ทำอุปกรณ์ให้นักเรียนซ้อมตอนพักเที่ยงเป็นกีฬาระหว่างพักเที่ยงนะครับ ครับก็จะได้อยู่ในสายตาของครูนะครับสำหรับเด็กลูกผู้ชายตรงนี้ครับก็จะมาเล่นกันมันแล้วก็ คนไหนที่อยากแข่งจริงก็จะมีการส่งเสริมครับ ก็นำโดยโค้ชลินพี่กายน้องยีครับก็จะเป็นคนสนับสนุนในการสอนครับเป็นโค้ชเลยครับ ก็จะช่วยๆกันสอนและ train ไปครับ นี่เราเป็นที่แรกในพะเยาครับ ที่มีลานสุขภาพที่จัดงัดข้อนะครับทุกอาทิตย์ครับ
ขอ ทุกคน